เฮ้ยมันมา มาได้กว่า
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ยแล้วโอ้มีคนรอดมา รีบไปหาของก่อนตอนนี้ยังไม่มีของเลยไฟผีไม่ได้เนี่ยโอเคตอนนี้เราได้สายสิญจน์มาเดี๋ยวเราจะไปทำการนี่บอกเลยว่าพันตรงเนี้ยโคตรดีโคตรแจ่ม โอ้แค่พันยังจะให้กดบ้าบอ ไม่ใช่หมายถึงเกมบ้าบอกูเนี่ยบ้าบอบ่นอะไรเยอะแยะไม่มีอะไรเลยเหรอ วิมองไม่เห็นได้ไงโอ้โหหลบอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนเข้ามาทำไม อะไรเนี่ยน้ำมันเอ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์มันไม่ใช้ไม่ใช่เหรอก็ใช้นั่นแหละแต่แบบเสียงอะไรวะใครเดินวะ เฮ้ย ไอเบล แน่นอนรู้ไหมเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไร ไปไหนวะ เฮ้ยอยู่นู้นเหรอ วิ่งไปนู้นแล้วว่าเรามาชั้นล่างครับเราจะไม่อยู่ชั้นเดียวกับมันฮะเพราะว่ากูโดนแน่นอนถ้าเกิดกูอยู่กับมันอะ สายสิญจน์อีกแล้วโอ้โหเป็นอะไรกับสายสิญจน์เนี่ย เฮ้ยมันมา มาได้กว่า
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ยแล้วโอ้มีคนรอดมาไอ้บ้า โอ้ อยู่ดีก็มุดมาจากไหนก็ไม่รู้เวนเอ้ยไอ้เบลอยู่นู้นน่ะชิบหายแล้ว ไม่นะไม่มีของอะไรเลยอ่ะขอก่อนขอหาของก่อนอันนี้ก็ได้ โอ้ชิตมันอยู่ชั้นล่างใช่ไหมเราขึ้นบน ไม่อยู่กับมันเด็ดขาด เฮ้ยมียาว่ะแต่เรายังไม่ใช้นะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะได้ยินเสียงจะบอกว่าตายแล้วอ่ะ มึงก็ให้สายสิญจน์เยอะเกิน โอ้ เยอะเกินบางทีนั่นไงเพื่อนกูตายแล้วน่ะไอติมเนี่ย เราต้องไปเอาไอ้นี่ว่ะ วิญญาณเพื่อนอ่ะ เฝ้าอยู่วะตรงนี้มีสายสิญจน์ที่เราทำไว้ อุ้ยกูไม่ได้ปิด ขึ้นบนครับจังหวะนี้ ใกล้ๆมีโอเค ทางสะดวกปลอดภัย แจม เบลอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะตอนนี้ฟาร์มของต่อฟาร์มยาวๆไม่ต้องหาอะไรไอ้ธูปกับตะปูเนี่ยกูฟาร์มของสู้ผีอย่างเดียว อุ๊ย มันอุ๊ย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 อะ เอ้า ไหนนี่เอ้าเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอถามจริง โอ้โหเพื่อนก็รีบเกินเบลอยู่ไหน เบลอยู่ไหนแป๊บนึงนะกูพิมพ์บอกเพื่อนก่อน บ้าเปล่าเนี่ยใครให้รีบแล้วเหลือ99ไว้นะโอเคตอนนี้ฮะเราหากล่องทองกันดีกว่าครับเรา อย่าหาแต่กล่องแดงเลยแม่งช้า ตอนนี้เราหากล่องทองก่อนคือตอนนี้แม่งเสร็จแค่อันเดียวอะเฮ้ยเจอแล้ว นั่นไงอยู่มุมเลยนะ โอ้แล้วตะปูอีกแล้วรู้ไหมว่าไม่ต้องการตะปูอ่ะตอนนี้ต้องการธูปแต่ธูปอยู่ชั้นล่างโอเคเดี๋ยวไปก็ได้รอแป๊บเอาตะปูไปเดี๋ยวเราเอาธูปเองนะเพื่อนนะ โอเค โอเคให้กูทำคนเดียวก็ได้นะเราจะทำการปักตะปูแล้วเราก็ไป แปะไปครับแต่เรายังไม่มีของเลยแป๊บนึงเอาของก่อน มันอยู่ชั้นบนเนี่ยใช่ปะ เอาไอ้เชี่ยของกูหายไปไหนเนี่ยแป๊บนึงเอาไอ้นี่ก็ได้โอ้มันตีได้ทีเดียวอะ สวดเลยเหรอเพื่อนเพื่อนสวดเลยเหรอรีบเหรอ เอารีบก็รีบอะ มันมาแล้วโอ้ชิต ไปไหนแล้วอะ สวดต่อสวดต่อเพื่อน สวด what มันถ่ายว่ะเป็นไงเป็นไงผียังไม่ไปเลยกูสวดโชว์ มันมาแล้วอ่านอยู่ได้ ตันก่อนเลยตันก่อนเลย มึงฟันอะไรอ่ะล่อไปไกลหน่อยเพื่อน เราไหว้ไม่ได้น่ะ เราแอบก่อนเลยเราไม่ใช่สายไฟนะเราไม่ใช่สายไฟผี มาช่วย อุ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ shit โอ้ shit ไม่มีของด้วยจังหวะนี้ผมว่านะตอนนี้หาของก่อนติดตัวไปสักอันสองอันก็ยังดีมันติดได้อันเดียวว่าอันสองอันอะไรล่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ stamina หมด slowly จริงๆเราได้ยันนะครับยันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ อย่างเทพไปทำพิธีต่อแต่อย่าเพิ่งเสร็จนะ เหลือถึง99เข้าใจไหมเพื่อนกูคุยกับใครวะเนี่ย เฮ้ย มึงฆ่าเลยเหรออย่าเพิ่งดิมจะรีบไปไหนอะ โอ้ fuck วายเลย วายเลยทีนี้ ได้ข่าวว่าเมื่อกี้มัน เอาเพื่อนมาย่อใส่กูอีก โอ้ shit มึงวิ่งติดกูอะ เบลวี่ เบลวี่พังประตูใหญ่เลย ไปเล่นกันไกลๆดี เอาติดสายสิญจน์ ไอออกมึงนี่ตัวดีเลยนะ คว้าไปที่อื่นได้ไหมได้โปรด ไปเลย ล่อไปไกลๆทีเถอะเออนั่นแหละ แค่นี้ก็จบ จะได้มาไหว้ต่อมาสวดมนต์ภาวนา อะไรอ่ะกรุณารักษาความสะอาดนี่มึงสะอาดให้เหรอ กรุณารักษาความสะอาดแต่ไอ้คนเขียนมึงอ่ะคนเขียนมึงอ่ะตัวดีเลยแล้วอะไรเนี่ยมาอีกแล้วเหรอ ไหน ไม่เห็นมีเลยแล้วเสียงขึ้นทำไม โอ้เสียงมึงทำกูเสียว เสียงมึงทำกูเสียวมาก เฮ้ย เอ้ยไม่โดน อุ้ยว้าว ว้าวมามึงมามึงมา กูตีไม่โดนเลยมา เอามันบาเลียอยู่มันบาเลียมันไม่มี มันตีไม่เข้า มานับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เป็นไงแกงไฟผีบอกเลยว่าไฟยังหนักหน่วงหนักหน่วงหนักเอา ต่อยว่าวโทษว่ายต่อแล้วกัน อีกอันเดียวก็เสร็จแล้ว เล่นไปก่อนนะเพื่อน มึงเบ่งอะไรอ่ะเพื่อนตอนนี้เอาให้เสร็จเลย ใครโทรศัพท์มา ไม่ว่างไปรับอ่ะโทษที เร็วๆอีกนิดนึงเอ้ยมึงโอ้ เอาให้เสร็จไปเลย ตบหัวตบหัว กรีดกราด มาดีกว่ามาผีอะเบลอยู่ไหนอย่าให้เจอนะอ้าว รีบตายจังวะ